คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่ปักหลักหน่วยบนนะครับ สองสูตรเหมือนเดิมนะครับสำหรับสูตรปักหลัก สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เข้ามาด้วยกันประมาณสิบงวดนะครับ สูตรที่เรานำมาแบ่งปันก็คือหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบน บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่ง สามหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวก็จะได้เป็นห้าเลข สูตรที่สอง ก็เข้ามาสิบงวดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะใช้ห้าหลักบวกกันนะครับ หน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ได้สูตรละห้าเลขนะครับนำทั้งสองสูตรมาชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อไปจะเป็นสถิตินะครับ งวดที่หนึ่งถึงแปด ฝั่งซ้ายสูตรที่หนึ่งนะครับ ฝั่งขวาสูตรที่สอง เทียบกันดูตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างงวดที่ห้า สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณมาได้หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด สูตรที่สองได้สาม ห้า หก เจ็ด แปด ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด เข้ามาก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ หน่วยบน งวดที่หกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้ชุดเดิมนะครับหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด สูตรที่สองคำนวณมาได้แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสามแล้วก็เลขแปด สามเลขนะครับหนึ่ง สาม แปด เข้ามาก็เป็นเลขแปดนะครับหน่วยบน งวดที่เจ็ด สูตรที่หนึ่งคำนวณมาได้เก้า หนึ่ง สอง ห้า หก สูตรที่สองคำนวณมาได้หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขที่เหมือนกันก็จะเป็นเลขศูนย์ เลขหกแล้วก็เลขเก้านะครับ เลขหนึ่งนะครับจะได้ศูนย์นะพูดผิดนะเลขหนึ่งเลขหกเลขเก้า เข้ามาก็เป็นเลขเก้านะครับหลัก หน่วยบนนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับสองงวดสุดท้ายแล้วก็ไปหาของวันที่ สิบหกกรกฎาคมกันเลย หาของวันที่ สิบหก มิถุนายนกันก่อนนะครับตัวอย่างแรกใช้วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นตัวตั้ง ตัวที่หนึ่งนะครับสามหลักก็จะมีหลักร้อยสิบบนแล้วก็หน่วยบน สามบวกห้าบวกสอง รวมกันได้สิบนะครับก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ นำไปบวกกับเลขคงที่นะครับ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด สูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สอง สองบวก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 สอง เลขสองเยอะหน่อยนะครับ สองตัวแรกนะครับหน่วยบน สามตัวหลังจะเป็นสิบล่าง รวมกันได้สิบ ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ แล้วก็สี่นะครับบวกกับหนึ่งคงที่ได้ห้า สูตรที่สองได้ศูนย์ สอง สาม สี่ นะสองสูตรนะครับจับชนกันเลยนะครับเรียงกันไปง่ายๆเลยนะครับเลขศูนย์นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อไปก็เลขสองนะครับ แล้วก็เลขสาม เลขหกกับเลขเจ็ดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งก็ไม่เอานะครับ เลขสี่กับเลขห้าก็มีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับเราใช้น้อยชุดนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เหลือสามเลขด้วยกันนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนจากสองสูตรนี้ ได้ศูนย์ สอง สาม ไปดูผลกันนะครับสิบหกมิถุนายน รางวัลที่หนึ่งออกห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง เลขท้ายสองตัว ศูนย์หก เราอยู่ที่หน่วยบนนะครับออกเลขสองนะครับ อยู่ตรงนี้ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไป สองสูตรนี้นะครับหาของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเป็นตัวตั้ง สามบวกเก้าบวกสอง สามบวกเก้าได้สิบสองนะครับสิบสองบวกสองได้สิบสี่ ใช้เลขสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง ต่อไปเป็นสูตรที่สอง สองบวกสอง บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ สองบวกสองก็ได้สี่นะครับ นำสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แล้วก็แปดนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า สี่หกเจ็ดแปดเก้า จับชนกันนะครับ สองสูตร ตัวแรกก็เลขสี่นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาเลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ศูนย์กับหนึ่งมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับแปดกับเก้าเขามีเฉพาะสูตรที่สอง เหลือสามเลขนะครับสี่หกเจ็ด ไปดูผลกันนะครับสิบ หนึ่งกรกฎาคมนะครับพูดผิดอีกแล้วไปดูผลของวันที่หนึ่งกรกฎาคมกัน รางวัลที่หนึ่งออกเก้าสี่เก้าสองสี่หกเลขท้ายสองตัวเก้า หน่วยบนนะครับเลขหก อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องนะครับ ตัวอย่างนะครับครบแล้วนะครับทั้งสองสูตร มาหาของจริงกันเลยนะครับ สิบหกกรกฎาคม ใช้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นตัวตั้ง ย้อนไปหนึ่งงวดนะครับผลรางวัลที่หนึ่งออก เก้าสี่เก้าสองสี่หกเลขท้ายสองตัวเก้า สองบวกสี่บวกหก สองบวกสี่ได้หก หกบวกหกได้สิบสอง ขอใช้เลขสองนะครับ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แล้วก็แปดนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า สอง สี่ ห้า แปด เก้า ต่อกันที่สูตรที่สอง หกบวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้า หกบวกหกได้สิบสองนะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด สิบสองบวกยี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า ก็ใช้เลขเก้านะครับไปบวกเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สามแล้วก็สามนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ตัวแรกก็จะเป็นเลขสองนะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร ไปก็เลขสี่ เลขห้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เลขแปดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับ อีกหนึ่งตัวเป็นเลขเก้านะครับที่มีเหมือนกัน หนึ่งกับสามก็มีเฉพาะสูตรที่สอง งวดนี้ก็เหลืออยู่ สามเลขนะครับ สอง สี่ เก้า สรุปนะครับปักหลักหน่วยบน งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขเก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับตัวนี้สูตรปักหลักนะครับหนึ่งบน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับ ยังทันนะครับทยอยทำกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ